EP ห้า BCG กับการจัดการด้านยา สาธารณสุข ภาวะโลกร้อนในปัจจุบันกำลังเข้าสู่ขั้นวิกฤต สะท้อนจากภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงทั่วโลกในช่วงที่ผ่านมา นานาประเทศรวมถึงประเทศไทยจึงเร่งแก้ปัญหาภาวะโลกร้อนอย่างจริงจัง ดังนั้น เอส เอ็ม อี ไทยจึงควรให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนหรือ บี ซี จี Economy Model ธนาคาร SME D Bank ร่วมกับมูลนิธิ Yunus ประเทศไทย ได้เข้ามามีบทบาททั้งในด้านการพัฒนาเติมความรู้ พร้อมสนับสนุนเงินลงทุนให้กับ เอส เอ็ม อี ไทย โดยในด้านการพัฒนาเติมความรู้ได้มีการคัดเลือก เอส เอ็ม อี ต้นแบบ บี ซี จี Model พร้อมจัดเตรียมที่ปรึกษาในโครงการ เอส เอ็ม อี D Code อีกทั้งจัดโครงการและกิจกรรมยกระดับธุรกิจสู่ บี ซี จี Model อย่างต่อเนื่อง ในด้านสนับสนุนเงินลงทุน ธนาคาร SME D Bank ในฐานะสถาบันการเงินของรัฐเพื่อการพัฒนา เอส เอ็ม อี ไทย ร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรต่างๆ ผลักดันผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทย เข้าถึงเงินทุนและการพัฒนาธุรกิจ ให้สามารถนำแนวทาง บี ซี จี Model ไปปรับใช้ในธุรกิจอันจะสร้างประโยชน์เชิงเศรษฐกิจอย่างสูงสุด ธนาคาร SME D Bank มีลูกค้าในรูปแบบ บี ซี จี ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับยา คือบริษัทบวรเวชสมุนไพรจำกัด เป็นกิจการผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์สมุนไพรทั้งปลีกและส่ง โดยผลิตสินค้าจากสมุนไพรพื้นบ้านของประเทศ เช่น ขมิ้นชัน กระชายดำ กระชายขาว รากห้าฤดู เป็นต้น ซึ่งถือได้ว่าเป็นการนำทรัพยากรธรรมชาติมาผลิตให้คุ้มค่าที่สุด โดยใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือ จัดตั้งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยนายแพทย์บวร วรโภคาไพบูลย์ ซึ่งเป็นชาวพัทลุง ภายใต้ความเชื่อมั่นในประสิทธิภาพของสมุนไพรของไทย ว่าสามารถที่จะเป็นแพทย์ทางเลือกที่จะสามารถใช้รักษาและบำบัดโรคภัยต่างๆ ให้บรรเทาลงได้ โดยไม่มีผลกระทบเหมือนยาปฏิชีวนะทางวิทยาศาสตร์ บริษัทบวรเวชสมุนไพรจำกัด มีรายได้ในการทำธุรกิจดังกล่าวเฉลี่ยปีละ สิบสอง ล้านบาท บริษัทบวรเวชสมุนไพรจำกัด เป็นธุรกิจที่สอดคล้องกับคุณลักษณะของ Green Economy และการใช้วัสดุทางการเกษตรจากพื้นที่ชุมชนท้องถิ่นที่อิงกับฐานทรัพยากรชีวภาพหรือ Bio Economy และธนาคาร SME D Bank ยังมี เอส เอ็ม อี ต้นแบบ บี ซี จี Model อีกหลายรายที่มีแนวคิดการทำธุรกิจแบบ บี ซี จี ประเภทต่างๆ ที่พร้อมเข้ามาแก้ไขปัญหาร่วมกัน